กูโอเคนะเว้ยตอนเนี้ย ห่วงแต่ที่บ้านมากกว่าวะ ถ้ารู้เรื่องนี้เข้านะ ประสาทแดกทั้งบ้านแน่
งั้นถ้ามึงห่วงเรื่องที่บ้านอะ มาอยู่คอนโดก่อนไหมล่ะ ใกล้โรงพยาบาลด้วย แล้วกูว่าถ้าอยู่กันสองคนอะ น่าจะปลอดภัยกว่านะ
ขอบใจนะเว้ยการ แต่กูว่ายังก่อนว่ะ เอาให้มันจำเป็นจริงๆก่อนแล้วกัน
แต่นี่ก็จำเป็นแล้วนะเว้ย
เออขอบใจเว้ย แต่ตอนนี้กูสงสัยอยู่เรื่องหนึ่งว่ะ
อะไรวะ
มึงสองตัวเนี่ย มีซัมติงอะไรกันป่ะ กูว่ามวลมันแปลกๆนะ
เปล่า ไม่มี
แปลกใจเหรอที่กูจำมึงได้อะ
อันนิดนึงอะ แล้วทำไมต้องทำเป็นเหมือนจำไม่ได้ด้วยวะ
กูไม่รู้นี่หว่าว่ามึงจำกูได้เปล่า หรือบางทีอะ มึงอาจไม่อยากจำ
โอ้ย กูฝากเรื่องไอ้ทัพด้วยนะ กูเป็นห่วงมันอะถ้ากูช่วยอะไรได้ก็บอก
เออ ไม่ต้องห่วงหรอก มันหน้าที่กูอยู่ละ
กูดีใจด้วยนะ ที่มึงได้เป็นตำรวจอะ
ตอนเด็กๆอะ ที่กูก็อยากเป็นตำรวจ แล้วมึงอยากเป็นหมออะ มันโคตรเชยเลยว่ะ
อาชีพมันก็ไม่น่าตื่นเต้นสักอันอะ เหมือน ตอบเอาใจครูไปงั้น
แต่กูดีใจนะ
ที่กูได้เป็นหมอเหรอ
ที่ได้เจอมึงอะ ไปแล้วนะ
จะบอกเลยว่ารัก ให้เธอได้ฟังจะกี่พันครั้ง